เอาเขาไปเดวเดี๋ยวเริ่มจากเริ่มจากน้องใหม่ดีค่ะน้องใหม่น้องใหม่ยวมือค่ะโอ้ยแม่งไ็มือเยอะโอ้เต็มเลยแม่งเต็มเลยํามตามไม่ได้เอาไปเอาไปน้องใหม่นะคะจะทให้เขาฟังที่ไหนนี่เาก็รู้หมดสมันแกล้งมันแกล้งพอมาเริ่มไม่รู้เลยยับเ อายกน้องใหม่ยกน้องสสคนีคนพอดี้ผมี3รอานองมีมะโอยโอยัวอะไรอ่ะอ้ยองคนมอยกหัวเดียที่เยกทยกหัวงูด้วยสุดท้ายสุดท้ายพี่นงพี่นงสาวสวย

妈的。<laughs>